หลังจากที่คราวที่แล้วเราเจอกันที่กรุงเทพนะคะ เป็นงานใหญ่ระดับเอเชียไปแล้วเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้เราก็มา focus country กันบ้างค่ะ เรามากันครั้งแรกเลยค่ะ ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะคะ งาน ILDEX ฟิลิปปินส์ค่ะจัดขึ้นครั้งแรกค่ะ โดยที่เรานะคะร่วมมือกับ Philippines Poultry Show นะคะ ซึ่งเป็นโชว์ที่มีอยู่แล้วที่นี่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะ งานเลยที่เรามาจัดร่วมกันกับเขาครั้งแรกนะคะ วันนี้เรามี 120 กว่า Exhibitor ด้วยกันนะคะ แล้วก็ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นบริษัทต่างชาตินะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะคะ โดยที่partner ของเราอะค่ะมีการนำผู้เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เลี้ยงไก่ไข่นะคะ ผู้เลี้ยงไก่เนื้อนะคะ แล้วก็มีในส่วนของผู้เลี้ยงโคนมเข้ามาชมงานกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ สำหรับการมาที่ฟิลิปปินส์นะคะในครั้งแรกในรอบนี้นะคะ ก็คือเราอยากจะตอบโจทย์นะคะ นักลงทุนนะคะที่เลือกฟิลิปปินส์เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนในประเทศที่อยากจะเข้ามาลงทุนเพิ่มนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนะคะฟิลิปปินส์มีนโยบาย การลงทุนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรปศุสัตว์นะคะ ทางรัฐบาลก็คือชัดเจนว่า เปิดโอกาสนะคะให้นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนได้อย่างเต็มที่นะคะ ในวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีนักลงทุนต่างประเทศค่อนข้างที่อยากจะนำสินค้าเข้ามาขายในประเทศค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าผู้เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิด แล้วก็อยากที่จะลองใช้เทคโนโลยีของต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น จากยุโรปเองนะคะ จากเอเชียแล้วก็จากไทยเราก็มีนะคะแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งจากทางจีนด้วย เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ ถึงแม้เราจะเห็นว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็น farm เล็กๆนะคะ เป็นผู้เลี้ยงรายย่อย แต่ว่าเขารวมตัวกันเป็นสหกรณ์นะคะ แล้วเขาก็มี power ในการที่จะซื้อของต่างๆ ในปริมาณสูงค่ะ ค่ะไฮไลท์งานนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกมีแบรนด์นะคะ ทุกแบรนด์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในส่วนของเวชภัณฑ์สัตว์นะคะ แล้วก็ในส่วนของอาหารสัตว์สารเติมแต่งต่างๆนะคะ เรามีครบทุกแบรนด์นะคะแล้วก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้คนที่อยู่ที่มะนิลานะคะ หรือว่ามี business อยู่ที่นี่นะคะ เข้ามาชมงานค่ะ สำหรับงานครั้งหน้านะคะ เราก็จะวนกลับไปที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กันยายนนะคะ ซึ่งงานครั้งหน้าจะเป็นงานครั้งที่ 6 แล้วนะคะ ที่จาการ์ตา แล้วก็ตอนนี้พื้นที่กว่า 90% ค่ะได้ขายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่างานนี้ก็คือจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เรียนเชิญทุกคนนะคะที่ สนใจที่จะลงทุนธุรกิจปศุสัตว์ที่อินโดนีเซียนะคะ มาร่วมงานกับเราค่ะ ILDEX อินโดนีเซีย 2023 ค่ะ 20 ถึง 22 กันยายนค่ะ กรุงจาการ์ตาค่ะ